สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Black Hawk Down ในโหมดเนื้อเรื่อง
October third.
แอฟริกาตะวันออก สามตุลาคม
Intel confirmed Aidid's top brass were meeting near the Olympic Hotel.
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ สาม หน่วยข่าวกรอง ยืนยันแกนนำไอดิดประชุมใกล้โรงแรมโอลิมปิก
Command gave the order to take them in, but we had to go in light to keep a low profile.
command เลย สั่งเข้าควบคุม ตัว ปฏิบัติ การนี้ต้องเนียนเพื่อไม่ให้ประเจิดประเจ้อมากเกินไป
At fifteen forty-five, Delta was set to storm the target building
บ่ายสาม ห้าสิบห้าหน่วย เดลต้าเต็มตัวเข้าตี อาคารเป้าหมาย เ พื่อจับกุมผู้ต้องสงสัย
and capture the suspects. One minute later,
หนึ่งนาทีต่อมาหน่วยเรน เจอร์เข้าปิดล้อมพื้นที่โดยรอบ
Rangers would lock down the perimeter. A convoy would be on standby near the building.
ขบวนคอนวอย standby ใกล้กับอาคารเป้าหมาย
Once Delta gave the signal, they would roll in,
เมื่อเดลต้าให้สัญญาณขบวนคอนวอยจะเข้าไปรับนักโทษ
load the prisoners, and evac.
และถอนตัวออกทั้งหมดทันที
The plan was simple.
แผนการง่ายๆ เข้า และออกในสามสิบ
thirty minutes in and out.
นาที ปฏิบัติการนี้จะเร็วแรง
Move fast,
และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
hit hard, and leave no man behind.
All units, Irene. I say again, Irene. Copy, Irene.
ทำไมต้องเผายางรถอ่ะ เป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่าทหารมาแล้ว Chopper เตรียมเข้าจุดลงจอดได้เลย
Roger.
รับทราบ คอนวอยเข้าถนนฮาวาดากแล้ว หนึ่งนาที เข้าเขตควบคุมของกลุ่มติดอาวุธ รับทราบ ทัศนวิสัยในการมองเห็นแย่มาก คุณต้องหาจุดจอดเองเลย อาร์ พี จี ยิงสาดหน้าขึ้นมาครับ <laughs> โอ้ดูดูมาก แล้วเข้าตลาดมาแล้ว เหมือนเข้าลังมันเลย อย่าประเมินมันต่ำไปนะ นักบินสตาร์สี่หนึ่งเราเข้าตำแหน่งมาแล้ว ขออนุญาตลงจอดด้วย เราต้องเข้าใกล้เป้าหมายให้มากกว่านี้ พยายามอยู่
C two, I need you for the burn down.
วู้อาคารเป้าหมายมีการต่อต้านมากเกินไป ต้องลงจอดที่ตึกใกล้เคียงแทนครับ ไม่งั้นลงไม่ได้ ก็คือตึกนี้ต้องเดินเท้าไปแล้ว ทุกหน่วยโปรดทราบเมื่อเท้าถึงพื้นจัดกำลังป้องกันให้ไว เรามี สามสิบ นาทีเคลื่อนที่ให้ไวซับแล้วเปลี่ยน รับทราบครับผม เดี๋ยวจะ cover ข้างบนให้ ให้เราเข้าไปเคลียร์อาคารนี้ก่อนนะครับ เช็คตามมุมด้วย รับทราบครับผม นี่คือแม็กไนท์เราเข้าพื้นที่แล้วครับ นี่คือซูเปอร์ซิก เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เกี่ยวกับเรา เราแค่มาเคลียร์อาคารนี้ อาคารอาคารตามขอบตามมุมนะครับ ต้องพยายามโฟกัสเอาไว้ ตามมุม corner คนอื่นสั่งเช็คเรานะฮะ มุม โว้กระสุนหมด การพอยี่สิบเมตรข้างล่างนี่ ใต้อาคารนี่ครับ ยี่สิบเมตร บันไดพังหมดแล้ว ไปไม่ได้ชำรุดหมดเลย ก็ต้องรูนี้สินะ ไอดิดอีกหนึ่ง ตามมุมครับ corner ห้อง ห้องนี้เป็นห้องเช่า ได้อยู่ ไม่ยากไม่ยากแค่มีศัตรู <laughs> มันดักตามมุมเลยว่ะก็เอานี่ดิ หมดไหม ไม่ตายจากแรงระเบิดครับห้องซีเมนต์แบบนี้แต่แรงระเบิดอัดไม่ตาย เชื่อจะเหลือจริงๆ โอเค อีกห้องเคลียร์ไม่มี ซ้าย จบ ข้างล่างเจ็บแผลลุ่งกาวไปกับพื้นซอยหน้าไม่ใช่เป้าหมายจึงไปต่อไม่ได้ข้างล่างนี่คือ guard point ที่ไหนครับเป้าหมาย แล้วถึงเป้าหมายแล้วครับ guard point ศัตรู Ranger กลุ่มติดอาวุธอยู่ที่อาคารฝั่งตรงข้ามถนนต้องเคลียร์พวกมันก่อนก่อนจะไปต่อ Ranger แจ้งให้ทราบนะครับ นั่นไงระเบิด เออ มีแผลฉีกขาดเล็กน้อยมีแผลฉีกขาดเล็กน้อยขอย้ำ อาคารนั่นแหละครับที่เขาพูดถึงกันตรงนั้นเลย นี่จะเป็นกลุ่มขนาดใหญ่ด้วยนะมั้งเนี่ย มีเสียงพนักงานใกล้เข้ามาครับ ใกล้ขึ้นแล้วก็ใกล้ขึ้นงั้นแกเอาไปกิน ไฟเดอะโฮ มาอยู่กับศูนย์ใหม่คุ้มกันด้วย ด้านในคงเยอะเหมือนเดิมเลยครับ อันนี้จริงผมว่า Black Hawk เนี่ยรีบไปนะจริงๆ minigun คุ้มกันให้ก่อนสักแป๊บนึงยังดีเหมือนกันนะแต่ถ้าบินเกิดที่นานไปก็ อาร์ พี จี เสี่ยงมาเหมือนกันอีกนะครับ <laughs> แต่อย่างเสียอย่างอาจไม่คุ้มก็ได้ แต่มันจะเริ่มเบาบางปะ คงจะเบาบางลงแล้วนะครับพอเราปะทะหนักเหมือนกัน Ranger ล่อไว้ผมจะค่อยๆคืบคลานเข้าไปเคลียร์ นั่นไง Black Hawk คุณถือ Black Hawk เมื่อกี้ Black Hawk มาเลย ภารกิจ ต้องไปต่อแล้วครับ อาคารเคลียร์นี่คือโรมิโอหกสี่กิโลหนึ่งหนึ่งภารกิจของคุณคือเข้าไปเคลียร์อาคารสีขาวสองชั้นอยู่ใกล้กับพื้นที่ปฏิบัติการของคุณเลยอ่ะฮะผมกำลังมุ่งหน้าไปเดี๋ยวนี้แหละเข้าไปในอาคารควบคุมพื้นที่จับตัวแกนนำไอดิตแล้วเหลือเวลาไม่ถึงสามสิบนาทีแล้วเวลาน้อยมากทุกหน่วยโปรดทราบเข้าพื้นที่เป้าหมาย อาร์ พี จี นี่ไงล่ะ Ranger ระวังด้วย มันติด อาร์ พี จี มาหรือเปล่านะไม่แน่ใจไม่รู้ไม่ทราบแต่ยิงก่อนแล้วกันค่อยถามทีหลัง ไปไปไป Ranger ไปเลยเดี๋ยวคุ้มกันให้ โอ้ เอาไปยิงสวนสัตว์กลับมายังดุเลยเมื่อกี้เนี่ย กระเด็นเลยอะเสียงพาหนะ เต็มตัวรับมือมาแล้ว ว้าว ไม่รู้มาจากไหนแต่เท่มากเมื่อกี้นี้ อาร์ พี จี เห็นรถสีขาวด้านหน้าเราไหมนั่นแหละอาคารของเรา ไปที่อาคารเร็วๆเข้าไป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  ศัตรู ตามซอกตามซอยตามมุมตามหลืบตามรูนี่มีไปหมดเลยนะครับมันชอบมาซุ่มโจมตีกับเราพวกนี้ รถสีขาวเจอแล้ว เสียง ไอดิด ล่วง พอมาแล้วทำอะไรยึกยักยักอยู่ได้ฝุ่นคลุ้งเลยว่ะ โอ้ ปกติ Ranger มันต้องไปลอยตัวรอบๆอาคารไม่ใช่เหรอเพื่อกำลังคุ้มกันเนี่ยแต่นี่ไม่ใช่มาข้างหน้าซึ่งหน้าเนี่ยนะ โอ้โหเข้าหารมาก Ranger ครับ โคตรเท่เลย ไปแล้วทิ้งเชือกไว้เลยครับ เข้าอาคาร ดูเหมือนจะมีการต้านออกมาหนักแล้วเช่นเคยแล้วมันก็มืดด้วยงั้นระเบิดส่องสว่างครับเอาไปกิน แฟลกแฟลก แฟลกหน่อย สว่างว่างขึ้นมาชั่วครู่ อือหือ เอาเรื่องอยู่นะพวกนี้ เอ ไอ จีนนะฮะล็อกเป้าเก่งเก่ง <laughs> เอ ไอ จีน คุณเข้าอาคารเป้าหมายแล้วแล้วก็ต่อไปหาเหมือนพวกผู้ต้องสงสัยครับพวกนี้จะไม่มีอาวุธห้ามยิงใส่พวกก่อนด้วยรับทราบแล้วครับ หาทุกห้องเลย หาทุกห้องสิบคนด้วยกันครับให้หามาได้แล้วเมื่อเราจับกุมครบแล้วคอนวอยจะมารับเราครับรับทราบจะปฏิบัติตามนั้น ให้เราไปหาชั้นสองจะเป็นส่วนใหญ่ชั้นแรกจะเป็นกลุ่มต่อต้านติดอาวุธสกัดกั้นเราเนี่ย จริงๆก็ มันมีมุมเยอะกันอีกแล้วอะ <laughs> มุมอย่างนี้ สถานไม่ยากครับอาจจะอยู่ตามซอกตามมุมตามหลืบอีกแล้วก็ได้แล้วมั้ง ชัดเลยครับหัวมืดๆเป็นไข่เลยโอ๊ย ยอดหน้า <laughs> โดนถีบยอดหน้าเลย <laughs> แล้วทีเดียวนี่เลือดแดงเลยครับ เป็นการต่อสู้ระยะประชิดไง melee damage อย่างเงี้ยเหรอ คลิกเดียว damage สิ่งที่แย่กว่าคือผมไม่รู้ผมจะไปหาศูนย์เติมจากไหนครับ <laughs> หมดมั้ง ยังวะเสียงซ้าย อีกสองแม็กคือหมดแล้วนะครับ สามสิบกับสามสิบสองคือหมดจริงๆแล้วเนี่ย บริบทยิงมั่วยิงเอามันต้องยุติลงแล้วต้องยิงอย่างแม่นยำหวังผลแทนครับ วอชิต โอ้ น้อยหนามาแต่ไกล ซ้ายเหรอ เดือดดาลจริงๆที่นี่ โมกาดิชูครับ อีกคนเนียนเลยหลังคอมพิวเตอร์ เจอตัวประกันสองคนครับ suspect ผู้ต้องสงสัยสวัสดีครับ นี่เลยกด F เพื่อ control ได้ ซิปล็อกลัดจบอีกคนนึงมา สองสิบครับเราควบคุมได้แล้วแต่ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะฮะ โว้โหใครโทรมาวะเนี่ย <laughs> เสียงโทรศัพท์ใครโทรมาเนี่ย โอ้ข่าวล้าหน่อยครับกระสุนเราเหลือเพียงแค่สี่สิบสี่นัดเท่านั้นแม็กหลักสามสิบแม็กรองสิบสี่ กระสุนจะหมดก่อนจบเกมหรือเปล่าภารกิจนี้อีกนานแค่ไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ประตู เจอผู้ต้องสงสัยครับ กลุ่มแกนนำใช่ไหม เออ โอ้โห ดีว่าประตูมีขวางกั้นอยู่ถ้ามีประตูขวางกั้นเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้แหละฮะ เราตุยแม่เขาตุยสองอย่างเรื่องง่ายๆไปคนที่สามครับ ลุกขึ้นมาพ่อหนุ่ม ลุกขึ้นมา สี่แล้ว ยังครับยังไม่จบเพียงแค่นี้เราต้องไปต่อนะครับ เผื่อทุกคนสงสัยครับว่า Delta Team ที่มากับเราตอนแรกอยู่ไหนหมดใช่ไหมฮะนั่นก็คือเขาอยู่ที่ตึกเมื่อกี้นี่แหละครับไม่ได้มากับเรานะเขาก็บอกอยู่ว่าเขาจะคุ้มกันจากไฮกาวให้ครับเราเลยต้องโซโล่เดี่ยวกับ Ranger นี่ไงนะ จอห์นวิกบ้างแล้วกันครับเราปืนพกนี่แหละ raid อาคารครับ นี่เป็นทางตัน ห้องนี้เป็นไงบ้าง ยินดีต้อนรับเลยสินะเสียงปืน เอ เค หลังสหภาพโซเวียตล่มปืนนี้จึงเป็นที่นิยมมากอันนี้ เอช เค ว่ะ ใช่ มันน่าจะเดินใส่ปืนแล้วก็เก็บกระสุนได้นะ Assault Rifle เหมือนกันไง <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวทำไม่ได้นะ นั่นก็มันเลยเนี่ยกระสุนไม่จำกัดโอ้ ผมว่ายังว่ะ area clear เอ้ยห้องเคลียร์ ปลอดภัยครับห้องนี้ลุกขึ้นมาพ่อหนุ่มลุกขึ้นมา ขอจับกุมหน่อยคนที่เจ็ดครับ คนที่แปด ได้แล้ว อีกสองคนภารกิจจึงจบสิ้นได้ มันชอบอยู่ตามมุมอ่ะนะ เกมนี้มันเกม ซี คิว บี นะ ก็ประมาทไม่ได้ไง ผ่านห้องนี้ผ่าน เหลือสองห้อง หมด หมดเลย กระสุนหมดพอดีเลยครับเรา <laughs> และเรียบร้อยเราจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยว่าจะเป็นแกนนำอดีตเสร็จสมบูรณ์นะครับกิโลหกสี่ไฟเขียวเราพร้อมจะถอนกำลังแล้ว รับทราบกิโลหนึ่งหนึ่งคอนวอยเคลื่อนที่ ถอนกำลังกันดีกว่าครับ นักบินซุปเปอร์หกหนึ่งเราเจอกลุ่มติดอาวุธขนาดใหญ่ขอย้ำกลุ่มติดอาวุธขนาดใหญ่เคลื่อนที่เข้าอาคารเป้าหมายตรงนี้เลยครับภารกิจใหม่เจอเมืองเกิดป้องกันที่นี่เป็นเวลาสามนาทีสามสิบห้าวิ และถอยหลังอย่างต่อเนื่อง Black Hawk มาแล้วอ่ะว้าวพอเขารู้ว่า Delta alone น่าจะไม่ไหวเลยมีกลุ่ม support มาให้ไม่ใช่ Delta Team นะครับ Delta alone นะคนเดียวเลยมีคนเดียว Delta Team ไม่มีอยู่จริงนะครับเป็นแค่ตัวประกอบเฉย เสียงมาแล้วเสียง ระวังศัตรู เข้ามาข้างหลังครับ ข้างหลังเหรอ และหน้าหลังมาอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไง ห้า แล้วเราก็เหลือห้านัดด้วยครับ จะหมดเอาแล้วนะเนี่ย เห็นได้สามนาทีแล้ว จู่ๆเสียงวิ่งก็เบาลงแฮะไม่สิเงียบไปเลยหายไปเลย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะครับแต่คิดว่าคงจะรวมกลุ่มมาใหม่แล้วก็มาหาเราสิ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ เฮ้ยมีคน มาอีกแล้ว รอบนี้มันเจาะเข้าด้านข้างครับ ฮาเราสองนาทีคอนวอยจะมาถึงรับทราบสองนาทีครับสองนาทีสามสิบวิด้วยที่ถูกต้อง ใกล้แล้ว <laughs> รู้สึกระทึกฮะที่ระทึกก็เพราะว่ากระสุนเรามันเหลือน้อยแหละฮะ ก็ต้องพึ่ง บารมีเพื่อนในการป้องกัน enemy เจาะข้างต่อครับ ต้านไว้ ตึงให้อยู่ หมดไหม ยังเหรออีกหนึ่งข้าง มาซ้ายขวาเลยครับพี่แก แต่เราไม่เห็นแล้วอ่ะ ก็ฝากเพื่อนไปครับ มุมบอดมุมบอด นี่ทางลงนะฮะ จังหวะนี้น่าจะมี skill ในการเรียกใช้ Little Bird นะมันจะได้แบบพึ่งความสามารถจากจุดอื่นบ้างไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะฮะ ก็เท่เลยงั้นนะ อีกแล้วครับรอบนี้มาข้างหลังอีกแล้วนะข้างหลัง เสียงพาหนะกำลังใกล้เข้ามาครับ เนี่ยเสียงเครื่องยนต์เคลื่อนที่มาทางฝั่งหูฝั่งซ้ายเราเนี่ยคำถามคือเราจะยับยั้งมันยังไงเรามีปืนพกสิบสามนัด ระเบิดอีกหนึ่งลูก อ๋อนี่ไง มันมาปล่อยคนได้เฉยครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว เคลื่อนที่เคลื่อนที่ออกไปแล้วครับ <laughs> นึกว่าจะเป็นปัญหาไม่ใช่ สบายเลยครับ ห้าสิบวิพวกเราห้าสิบวิ ต้านไว้ ห้าสิบวิเองครับเหลือสี่สิบวิแล้ว ในที่สุด cutscene มาแล้ว convoy เรา อีกนานแค่ไหนห้าทีครับอะไรนะ ห้านาที ห้าทีคงไม่พอ เกิดอะไรขึ้นกับเขาอ่ะ เขาตก ตกจากเชือกตอนลอยตัวครับ เอาไปไว้บนรถก่อน ภารกิจที่สองออกจากที่นี่
Whatever happens out there, I got us covered.
ด้วย หน่วย support ไปเร็วเข้าไปเร็ว let's go โรมิโอหกสี่ ผมต้องส่งรถสามคันออกไปก่อนเรามีคนเจ็บอาการสาหัสอาการหนักมากต้องอพยพโดยด่วนเดี๋ยวนี้เลย รับทราบยูนิฟอร์มหกสี่เดี๋ยวส่ง gunship ไปช่วย chop gunship คือเฮลิคอปเตอร์เล็กนะครับ จ้าผมต้องการกำลังคุ้มกันให้กับรถนี่ โอเคเดี๋ยวผมไปเองไปคุ้มกันให้ก็ได้ สตาร์เกอร์นายไปนำรถ ตามมา มันดูมันดูชุลมุนจังวะ
You do the rest.
เดี๋ยวทีมผมคุ้มกัน convoy ให้ โอเค เราจะ support คุณหลังจากถอนตัวนักโทษเสร็จ เริ่มขึ้นแล้ว ระวังด้วย นี่คือสตาร์เกอร์ เรามีคนเจ็บ พร้อมสำหรับการถอนตัวแล้ว รับทราบเฮลิคอปเตอร์เข้าตำแหน่งพร้อมถอนตัว รับทราบตามผมมา convoy go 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 เอาแล้วว่า อาร์ พี จี เราต้องคุ้มกัน convoy ไปถึง main road เฮลิคอปเตอร์จะคอย cover support ให้อ่ะฮะ เฮลิคอปเตอร์จะตามมาครับ
They're all over me!
ด้านหน้าดูไม่ค่อยปลอดภัย เราต้องการทีม scout เข้าไปสอดแนมข้างหน้าก่อนนะแล้วใครอ่ะ ก็เป็นพวกเราสิ มันไม่มีใครแล้วครับ ระทึกจัดจัด บาเบอร์ห้าสอง convoy ระวังด้วย ผมเห็นการซุ่มโจมตีข้างหน้า เดี๋ยวผมเข้าไปเกียร์ให้ก่อนนะ โอ้โห รับทราบรอสัญญาณอยู่ ในสิ่งก่อสร้างเหมือนมีเสียงกระแสงปืนนี่ครับ แต่ทางฝั่งซ้าย อาร์ พี จี หาที่กำบังแทบไม่ทันเลยแต่น่าจะร่วงแล้วมั้งฮะ บาเบอร์ห้าสองเราเคลียร์ได้ไปจึงนึงแล้วยังมีกลุ่มติด อาร์ พี จี ซุ่มซ่อนตามอาคารอยู่แนะนำให้ส่งทหารเดินเท้าเข้าไปเคลียร์พื้นที่ก่อนเพื่อความปลอดภัย รับทราบ มันอยู่ทั่วเลย กิโลวันวันคุณได้ยินหรือเปล่าเข้าไปเคลียร์อาคารด้วยเออรับทราบไม่ต้องตะโกนก็ได้แหม <laughs> ตัวละครอินจัดคนเล่นอินตามไปด้วยในอาคารนี่ครับ เคลียร์ พี จี ให้หมดเราไม่สามารถสูญเสียพาหนะไปได้อ่ะฮะ เรามีคนเจ็บอยู่บนรถเนี่ย อาคารนี้เหมือนจะเคลียร์แล้วมั้งผมว่าไม่มีวี่แววของใครแล้วครับศัตรูก็ไม่มีเสียงหรือว่าเสียงปืนออกมาเลยนะ กิโลวันเราจะไปต่อแล้วเคลียร์อาคารต่อให้ด้วยอ่ะฮะ อาร์ พี จี ซักเกอร์ได้เป็นไงบ้างเนี่ยแม็กไนถามครับ ไม่รู้ผมไม่อยากพูดตอนนี้ผมยุ่งอยู่เออ ขับต่อไปซ้ายว่ะ ในอาคารเห็นผมแวบๆเมื่อกี้นี้ไม่แน่ใจก็เคลื่องไปก่อน ข้างบนเหรอ ข้างบน ล่วงเลย บาเบอร์ห้าสองด้านหน้าเรามีปัญหานิดหน่อยอะในบ้านยังไม่ตายอีกเหรอ อ่ะฮะลงกาวไปเลยครับ อ๋อด้านหน้าเป็น Heavy Fire Power อยู่ข้างสิ่งก่อสร้างครับ เขามาเคลียร์ให้แล้ว แนวป้องกันศัตรูถูกทำลายครับ อะไรสกิลเลยครับเอ้ยไม่ไม่ อาร์ พี จี หมดยัง เคลียร์ปะ ไม่เคลียร์ เม็ดเล็กๆอะมองไกลๆมันนิดเดียวเองอะไม่ค่อยเห็นชัดนักนะฮะ มาต่อเลยครับพวกเรา โว้ อะไรวะเนี่ย มันมีแต่พวกตาม มุมไม่พอนะบนหลังคาอย่างงี้ก็มีด้วยทำให้เราแบบต้องระวังให้มากกว่าเดิมหน่อยนะครับเกมนี้แล้วถูกยิงแต่ละทีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าบาดเจ็บธรรมดานะ บาดเจ็บหนักด้วยสิข้างหลัง ออกมาจากบ้านนะครับอาคาร เห็นแค่สองครับ ยังมาอีกเหรอ ตัวเดิมปะ น่าจะใช่ครับล่วงไปเลยถ้ามีเสียงฟุบออกมาหรือว่าเลือดแตกเนี่ยก็แปลว่ามันตุยแล้วนะครับ เราจะเข้า main road แล้วสิเนี่ยด้านหน้าเหมือนจะเป็นเส้นทางหลักแล้วนะครับถนนหลักของเมืองนี้โบกาดิชู คิดว่าใช่นะ ว้า ซุ่มโจมตี อะไรอะ เราต้องการการสนับสนุนทางอากาศอีกครั้งหนึ่ง เวรกรรม มันเอา รถติดไฟมาครับ บับเบิลห้าสองเข้ามาไม่ได้เราต้องเคลียร์เอง ไฟเออไฟแล้ว <laughs> เพราะว่าผมเป็นคนที่แบบเหมือนอินแล้วนะพอเจอพ่อหนุ่มสตรัคเกอร์ของเราเนี่ย โอ้โหเสียงพากย์เขาอินมากอะ นึกถึงคนพากย์ของเกมนี้ว่าเขาจะตะโกนไมค์แตกขนาดไหนในตอนพากย์เกมนี้อยู่นะครับอารมณ์มันได้วะ มันมาอีกแล้วเหรอหยุดมันโอเค กระสุนหมดเวยเนยมันเข้าซอยไปไปข้างหลังแล้วเขาบอก hurry รีบหน่อยพยายามอยู่ข้างหลัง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  เออ <laughs> พัวพันจัดจัด แสงปืนข้างหน้านะบริเวณถังขยะอาคารร้างอาคารพัง สองคันเลยเหรอเนี่ยโอ้โห eliminate สองคันคือซ้ายและขวาเลยครับ อีกคันหนึ่งอยู่ใกล้มากสตาร์เกอร์ระวัง เออ Fire สตาร์เกอร์นี่มันตัวหาเนี่ยเอาจริง โอ้ซ้ายเยอะเลยอะซ้าย ขวาไม่ค่อยเห็นเลยเห็นซ้ายมากกว่า ไม่แน่ใจหมดหรือยังนะครับ ไม่แน่ใจ แต่ยังเป็นทางการแล้วเข้า main road แล้ว นี่คือเส้นทางหลักนะครับ ไร้ซึ่งสิ่งขวางกั้นการบล็อกไม่มีเลยมีเพียงแค่ระเบิด เออ วู้ หมดแล้วมั้ง Ranger คนอื่นที่เป็นทหารราบไม่ได้วิ่งตามมานะครับมีเพียงแค่เราคนเดียวนี่คือสตาร์เกอร์เราเข้า main road แล้วรับทราบ นี่คือหกหนึ่งแล้วถูกยิงหกหนึ่งถูกยิง I'm hit I'm hit หกหนึ่งกำลังตกขอย้ำซูเปอร์หกหนึ่งกำลังตก เอาล่ะคุณผู้ชมครับภารกิจต่อไปจะเป็นอย่างไรบ้างโปรดติดตามตอนต่อไป
We got a Black Hawk down. We got a Black Hawk down.